ยินดีต้อนรับ คณะนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านหนองค้าดารกานนท์วิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผู้บริหารสถานศึกษา นายนิเวศ มณีสิงห์ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน นักเรียนจำนวน 150 คน ด้านที่ 1 การดำเนินงานตามนโยบายต้นสังกัด ด้านการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน มีการสร้างสื่อการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มีนวัตกรรมต่างๆ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ อาทิเช่น กิจกรรมพี่สอนน้องก่อนกลับบ้าน กิจกรรมวันภาษาไทย เป็นต้น ด้านการส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านหนองค้าดารกานนท์วิทยา เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในชุมชนเผ่ากะเลิง ซึ่งมีอาชีพหลักคือการทำไร่ทำนา ทางโรงเรียนจึงจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการเกษตร เช่น การเพาะปลูก กล้วย มะละกอ ผักสวนครัว ยางพารา มันสำปะหลัง และการเลี้ยงสัตว์ประจำถิ่น คือ หมูกี้ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางโรงเรียนบ้านหนองค้าดารกานนท์วิทยา ได้ส่งเสริมสร้างสรรค์อย่างเสมอมา คือการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน วงโปงลางไทกะเลิง ทั้งให้นักเรียนได้ฝึกทักษะด้านดนตรีนาฏศิลป์พื้นบ้าน ความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ยังมีการรับงานแสดงนอกสถานที่ เพื่อเป็นการฝึกประสบการณ์ตรง ให้นักเรียนได้หารายได้ระหว่างเรียนอีกทางหนึ่ง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองค้าดารกานนท์วิทยา มีการเตรียมความพร้อมของสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนที่แบ่งเป็นช่วงชั้นอย่างชัดเจน คือ อาคารมิยาสวา ป.1 ถึง ป.3 อาคาร 3 ป.4 ถึง ป.6 อาคารดารกานนท์ ม.1 ถึง ม.3 ส่วนอาคารอนุบาลจะแยกออกอยู่ด้านทิศใต้ของโรงเรียน มีรั้วรอบขอบชิดเป็นสัดส่วน ในเรื่องของระบบไฟฟ้า ในแต่ละห้องเรียนจะมี safety cut ตัดไฟเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจร และมีคัทเอาท์ใหญ่ที่สามารถตัดไฟทั้งโรงเรียนเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ห้องครัว ห้องน้ำ ระบบน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค มีการจัดระบบได้อย่างลงตัว คือ การรับประทานอาหารของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล จะรับประทานอาหารที่ครัวอนุบาล นักเรียนระดับชั้นป.1 ถึงม.3 จะรับประทานอาหารที่โรงอาหาร จุดดื่มน้ำของนักเรียนจะมี2จุดใหญ่คือ ที่กองน้ำหน้าอาคารมิยาสวาและหน้าโรงอาหาร ส่วนเรื่องของห้องน้ำจะแบ่งชายหญิงอย่างชัดเจน ห้องน้ำชายจะเป็นห้องน้ำหลังอาคารมิยาสวาส่วนห้องน้ำหญิงจะเป็นห้องน้ำสีชมพูข้างอาคารดารกานนท์ และในแต่ละจุดจะมีการแบ่งเวรทำความสะอาดของนักเรียนอย่างชัดเจน โดยมีการตรวจความเรียบร้อยจากทีมงานสภานักเรียน และรายงานผลในทุกเช้าหน้าเสาธง ในส่วนของเรื่องสุขภาพของนักเรียน เรื่องการแต่งกายสะอาดเรียบร้อยด้วยความเอาใจใส่ของผู้ปกครอง และคุณครูประจำชั้น จะมีการตรวจเล็บ ตรวจทรงผมอย่างสม่ำเสมอ มีคุณหมอจากโรงพยาบาลกุดบาก และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาม่อง มาดูแลตรวจสุขภาพ ให้ความรู้เป็นประจำ มีอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ และนมโรงเรียนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในทุกวัน คณะครูมีการออกเยี่ยมบ้าน และทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน เพื่อง่ายต่อการจัดการเรียนการสอน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีทีมวิชาการโรงเรียนออกนิเทศติดตามห้องเรียน ในช่วงเวลาเปิดภาคเรียน และก่อนปิดภาคเรียนเป็นประจำ เพื่อให้คุณภาพการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้อำนวยการสถานศึกษาจึงเล็งเห็นความสำคัญของการจัดทำ 1. แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. แผนปฏิบัติการประจำปี 3. ระบบการประกันคุณภาพภายใน 4. แผนการดำเนินงานการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย 5. หลักสูตรสถานศึกษา 6. รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR และ 7. การนิเทศภายใน เพื่อพบปะเสริมกำลังใจ ชื่นชม และรับฟังความคิดเห็นของครู บุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาต่อยอดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพต่อผู้เรียนสืบไป ด้านที่ 3 การยกระดับคุณภาพการศึกษา การดำเนินการด้านการอ่านออกเขียนได้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้การจัดกิจกรรมแบบ Active Learning ควบคู่กับวิธีการที่หลากหลาย มีสื่อนวัตกรรมและแผนพัฒนาคุณภาพ การอ่านการเขียน ให้กับนักเรียนที่มีผลการคัดกรอง การอ่านการเขียนระดับพอใช้ และระดับปรับปรุง จนทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม โรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จในการจัดกระบวนการการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย โดยใช้นวัตกรรมพัฒนาการอ่านการเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 1 การจัดการเรียนรู้ในระดับประถมวัย ถือเป็นห้วงเวลาที่สำคัญสำหรับการจัดการเรียนการสอน เพราะเป็นพื้นฐานที่จะต่อยอดไปในอนาคต ทางโรงเรียนบ้านหนองค้าดารกานนท์วิทยา จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่จะส่งผลต่อสติปัญญา อารมณ์ พฤติกรรม และการปรับตัวเข้ากับสังคมการศึกษาในอนาคตอันไกล ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบระดับชาติ RT NT และ ONET ฝ่ายวิชาการโรงเรียนมีการจัดทำตารางติวเข้ม โดยจัดคณะครูที่มีความรู้ความสามารถ เข้าติวเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในทุกปีการศึกษา การจัดการศึกษาตามพระบรมราชโยบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติมี 4 ด้านดังนี้ 1. มีทัศนคติถูกต้องต่อบ้านเมือง ทางโรงเรียนบ้านหนองค้าดารกานนท์วิทยา ได้ส่งเสริมให้นักเรียนรู้รักใน3สถาบันหลักของชาติ คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวันสำคัญในทุกปี มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในชีวิต การอยู่ร่วมกับสังคม และการรู้จักประหยัดอดออม มีจิตสาธารณะต่อชุมชนบ้านเมือง 3. มีงานทำ มีอาชีพ ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมอาชีพในท้องถิ่นของนักเรียน โดยให้นักเรียนรักในถิ่นบ้านเกิด เช่น การทำการเกษตร หรือการสร้างรายได้จากการแสดงดนตรีพื้นบ้าน วงโปงลาง วงกองยาว และถ้านักเรียนคนไหนที่อยากจะไปเรียนต่อในสายงานราชการ ทางโรงเรียนก็มีการแนะแนวทางโดยกลุ่มงานแนะแนวของโรงเรียน 4. เป็นพลเมืองที่ดี ในด้านนี้ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ มีการบำเพ็ญประโยชน์ทั้งในโรงเรียนและหมู่บ้าน โดยยึดหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง ที่ร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนสถานศึกษา จนทำให้โรงเรียนบ้านหนองค้าดารกานนท์วิทยา ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น และรางวัลที่ภาคภูมิใจ คือ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันวงโปงลาง ม.1 ถึงม.3 ระดับชาติ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 จังหวัดร้อยเอ็ด